โรงพยาบาลแหลมสิงห์ที่จันทบุรีตอนนี้ก็เริ่มฉีดวัคซีนแบบว่า
ครับ
Mix and Match สลับยี่ห้อแล้วนะตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ
อืมใช่ครับครับ
นั่นก็คือฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้เป็นเข็มที่ 2 ให้กับประชาชนค่ะ ซึ่งชาวอำเภอแหลมสิงห์นะคะจำนวนกว่า 700 คนก็ได้รับการฉีดวัคซีนในลักษณะเข็ม 1 เป็นซิโนแวคเข็ม 2 เป็นแอสตราเซเนกาส่วนทางด้านท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ท่านเปิดเผยเลยค่ะว่าท่านนั้นก็มีการทดลองนะคะในเรื่องของการ booster วัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 ท่านทดลองฉีดให้กับตัวเอง โดยเชื่อมั่นว่ามีความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ โดยนายแพทย์วีระสุเจตจิตผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลในสังกัดของท่านนะคะ พร้อมด้วยกับบรรดาอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ได้มีการร่วมให้บริการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาให้กับประชาชนที่มีนัดฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะ โดยฉีดไปแล้วกว่า 700 คนนะคะ ซึ่งจากตามกำหนดการเดิมเนี่ยค่ะคือทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนเข็มที่2เนี่ยเป็นซิโนแวค
ครับ
บวกซิโนแวคก็คือตามกำหนดการเดิม
ครับ อืมครับ
แต่ทีนี้ค่ะ Mix and Match ปรับสูตรนะคะตามมติของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติ
อืม ครับ
ปรับสูตรนี้เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์เดลต้าหรือว่าเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย
อืมครับ ครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าวิธี Mix and Match เนี่ยนะคะจะมีเสียงท้วงติงบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางองค์การอนามัยโลก
อืมครับ ครับ
WHO หรือว่าจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายที่เสนอให้ทำการทบทวนในเรื่องของการใช้วัคซีนสลับยี่ห้อ
ครับ
ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ท่านก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นในเรื่องของแนวคิดการปรับสูตร ซึ่งตนเองก็ได้ติดตามผลงานวิจัยใหม่ๆข้อมูลทางด้านวิชาการศึกษาข้อมูลการ Mix and Match วัคซีนยี่ห้อที่ไทยของเรามีก็คือ
ครับ
ซิโนแวคกับแอสตราเซเนกา
อืม ครับ
ท่านก็ติดตามผลงานวิจัยศึกษามาแล้วนอกจากนี้ก็ยังได้ทดลอง booster แอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 เรียบร้อยแล้วท่านฉีดเข็มที่ 3 เรียบร้อยแล้วด้วยแอสตราเซเนกา
ครับ
ท่านก็บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยพอฉีดแอสตราเซเนกาแล้วก็พบว่า มีผลข้างเคียงเล็กน้อยก็คือมีไข้ 24 ชั่วโมงหลังจากการฉีดแต่ว่านอกนั้นเนี่ยสุขภาพแข็งแรงร่างกายปกติดี
ครับ
ดังนั้นก็เลยเชื่อค่ะว่าจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังจะเป็นการช่วยบริหารวัคซีนหลักทั้ง2ชนิดในประเทศไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะยังคงดำเนินการฉีดวัคซีนต่อไปในลักษณะนี้จนกว่าจะมีคำสั่งห้ามฉีดค่ะ
อย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็ใช้แค่ไฟเซอร์เนาะเขาก็มีโมเดอร์นาเขาผลิตเองทำเองแต่เราผลิตเองทำเองไม่ได้แล้วเราก็ต้องนำเข้ามาแล้วก็เราก็มีวัคซีนอยู่2แบบแล้วทำยังไงถึงจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต้องมีการบริหารวัคซีนด้วยเราจะทิ้งไปอันนึงก็โอ้โหก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าจะใช้ซีโนแวคเดียวๆเนี่ยมันต้องฉีดถึง3เข็ม3โดส ถ้าฉีด3โดสภายใน2เดือนเนี่ยมันภูมิจะขึ้นเยอะแต่ว่า เนื่องจากว่าเราไม่ได้บริหารวัคซีนทำนองนี้ แล้วก็ความต้องการของประชาชนยังมีอีกมากมาย แต่ ความคิดผมถ้าเราจะบริหารวัคซีนแล้วเพื่อให้เพียงพอกับประชาชน และทำให้เกิดภูมิต้านทานได้เร็วแล้วเราจะเปิดประเทศเร็วๆผมเชื่อว่า ซีโนแวคโดส1และแอสตราโดส2จะทำให้เราผลักดันและขับเคลื่อนประเทศได้ค่อนข้างดี
ส่วนด้านประชาชนกันบ้างนะคะที่เขามารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแหลมสิงห์ค่ะ
ครับ
ก็เปิดเผยนะคะว่าตอนแรกเนี่ยมาถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกให้ฉีดวัคซีนเข็มที่2เป็นแอสตราเซเนกาก็กังวลใจเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่ายังไม่เคยได้ยินเรื่องการฉีดวัคซีนเปลี่ยนยี่ห้อ Mix and Match แต่พอถึงวันนัดเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเดินทางมาฉีดเพราะเชื่อมั่นค่ะว่ายังไงซะการฉีดวัคซีนนั้นไม่ว่าจะฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรก็ย่อมดีกว่าที่จะไม่ฉีดวัคซีนเลยค่ะ
มันก็มีคิดมันก็มีนิดหน่อยครับแต่มัน ยังไงมาฉีดดีกว่าครับผมว่ามัน วัคซีนตัวมามันจะดีทุกตัวมันก็พอจะได้ครับ ถ้ามาฉีดเลยมันตัวนี้มันติดกันเยอะ เดี๋ยวอะไรมันมาถึงตัวเราเรายังไม่รู้นะฮะมันต้องป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับ